สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะเย้เย้เย้สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆจ๋านี่เลยครับผม ได้มาแล้วครูมวลได้มันมาแล้วนะครับผม กับงาน NECA นะเพื่อนนะนะครับกับเจ้า Ultimate Feral Predator ในหนังที่ชื่อเรื่องว่า Prey นี่นะครับผม ในขณะนี้นะเพื่อนๆนะไม่มีอะไรนะครับที่จะร้อนแรงไปกว่า น้อง Predator ตัวนี้แล้วนะครับผมกับงานรูปแบบของงาน NECA นะในรูปแบบของงานแบบแบบ movie trailer แบบหนังแบบฝรั่งอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องยกให้กับตัวนี้เลยนะครับกับเจ้า Feral Predator ผมอ่านชื่อถูกป่าวะนะครับถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนี่เลยครับเพื่อนๆครูมวลได้มาแล้วนะจ๊ะนะครับผมผมก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะมีกันหมดแล้วนะครับว่าครูมวลมาช้าตลอดเลยนะครับก็ต้องบอกงี้นะเพื่อนๆนะว่าตัวนี้ครูมวลไม่ได้ pre ไว้นะครับผมโอ้โหตอนนั้นนะครับตอนนี้ของใกล้จะมาไทยเนี่ยนะครับครูมวลนี่ว้าวุ่นมากนะครับตามหาในเฟซให้ควักไปหมดนะครับเพราะเอิญโชคดีครับที่ได้น้องมิกกี้นะครับเขา pre กับร้านพี่วินไว้นะครับแล้วเขาก็ได้ปล่อยใบ pre ให้กับครูมวลนะครับในราคา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ รวมส่งนี่นะครับเป็นราคามาตรฐานของงานรุ่นนี้เนาะแต่ตอนนี้ผมก็เชื่อว่ามันน่าจะถูกลงกว่าที่ผมได้มาแล้วแน่นะครับเพราะว่าน่าจะมีพี่ๆหลายคนน่าจะปล่อยกันให้ยับนะครับผมอ่ะต่อสลับตัวนี้นะเพื่อนๆนะนะครับ packaging นี่เลยครับเพื่อนๆนะครับมาดำขับนะครับเนี่ยดำสนิทเลยนะเพื่อนๆนะเป็นดำด้านด้วยนะนะครับมาพร้อมตัวอักษรที่เราคุ้นเคยเนาะที่เป็นแบบตัวอักษรแบบฟอนต์แบบ Predator เลยนะครับแต่ว่าจะมีแบบการ spit เลือดนี่นะครับผมเป็นสีแดงสวยงามมากนะครับด้านข้างก็เหมือนกันเลยนะครับ ด้านหลังสวยงามเพื่อนๆนะครับด้านหลังเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆดูดิเห็นไหมครับเขามีอาวง artwork สวยมากแล้วก็ที่เด็ดสุดของตัวนี้คือผมชอบตรงนี้จังเลยเนี่ยนะครับไอตัวกล่องนะครับมันจะด้านนะครับแต่ส่วนที่เป็นภาพ artwork ที่เป็นตัว Predator เพื่อนๆเห็นไหมว่าจะมีความเงาวิ้งวิ้งเนี่ยมันจะเป็น contrast ที่ตัดกันแล้วสวยงามมากนะผมมองว่าเฮ้ย packaging อันนี้เข้าท่านะนะครับเอาเรื่องอยู่นะครับผมแล้วก็ background ก็เป็นปงเป็นป่าไปนะครับก็ให้มันเข้ากับบรรยากาศของเจ้า Predator ตัวนี้นะเพื่อนๆเนาะนะครับผมเนี่ยอือนี่มือหนึ่งนะจ๊ะนี่มือหนึ่งเลยนะนี่นะครับอือเอาเพื่อนเราเรามา unbox กันเลยไหมนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงลืมไปว่ากล่องรุ่นนี้มันมีการเป็นกล่องแบบ open นะครับมาเปิดกันเพื่อนมาดูมารอดูตัวว่าด้านในจะเป็นอะไรนะครับครูมวลยังไม่เคยเปิดดูเลยนะโบ๊ะมาแล้วอือหือนี่เลยจ้าเพื่อนๆจ๋ามองเห็นกันไหมเนาะนะครับอือหือเฮ้ยสวยสวยเพื่อนสวยมากเลยนะครับผมความรู้สึกครูมวลนะรู้สึกว่าเหมือนตัวมันจะใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยนะครับจากที่มองจากตรงนี้นะยังไม่ได้เอาน้องออกมานะนะครับรู้สึกว่าตัวมันจะใหญ่และบึกบึนมากนะครับโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยเว้ยเฮ้ยนะครับเป็นสีน้ำตาลกาแฟนะเพื่อนๆนะนะครับอยากเล่นแล้วอ่ะนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น artwork ที่สวยงามมากนะครับเนี่ยก็แน่นอนนะว่าเป็น official เขาก็จะถ่ายออกมาได้แบบหวือหวามากนะครับภาพโปรโมทสุดยอดอยู่แล้วนะครับโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไป unbox นะครับเอาน้องออกมานะครับเดี๋ยวครูมวลต้องขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่า กล่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลายอย่างสำหรับ NECA เนี่ยมันชอบมีแบบอ่าตั้งตัดลงตัดลวดเออนี่นี่เพื่อนๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ด้านล่างของกล่องเพื่อนๆมันจะมีเหมือนกับเป็นคู่มือเล็กๆนะเห็นไหมนี่เห็นไหมครับมันจะมีเหมือนเป็นคู่มือว่าเนี่ยปลามีเสียบแบบไหนนะครับเล่นยังไงแล้วก็ต้องระวังด้วยแล้วก็มีการวางอะไรพวกนี้เนี่ยตรงนี้เพื่อนๆต้องดูด้วยนะว่าด้านล่างมันมันจะมีเป็นเหมือนกับเป็นคู่มือบอกเราด้วยเนาะนะครับเฮ้ยดีจังเลยอ่ะนะครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยนะครับผมเดี๋ยวครูมวลเฉือนกันเลยนี่นะครับผมนี่เฉือนกันเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยมือหนึ่งนะจ๊ะไปกันเลยเพื่อนไปกันเลยจ้าตื่นเต้นอยากเล่นแล้วเอาไปซับนี่เรียบร้อยเดี๋ยวครูมวลขออนุญาตเอาน้องออกมาก่อนนะเพื่อนๆนะมาแล้วครับเพื่อนๆนี่เลยครับเพื่อนๆเฮ้ยโอ้โหเพื่อนๆเอ้ย แม่เจ้าโว้ยดูจากตรงนี้นะเพื่อนๆนะนะครับผมเฮ้ยสวยงามโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะครับผมเฮ้ยสวยสวยเพื่อนโอ้โหเพื่อนเพื่อนๆดูรู้สึกว่างาน Predator ตัวนี้นะเพื่อนๆนะนะครับผมเนี่ยส่วนที่เป็นลำตัวนะเพื่อนๆนะครับส่วนที่เป็นลำตัวเนี่ยขออนุญาตนะครับส่วนที่เป็นลำตัวนะเพื่อนๆนะครับมันจะมีความเป็นแบบ มันเหมือนมีความแบบมันๆนะครับมันเหมือนมีการทาน้ำมันมาให้เลยนะในตัวมันจะมีความมันๆเลื่อมๆนะเฮ้ยไอ้นี้ดีจังเลยนะครับผมเอ๊ะก็ทำมาดีนะแบบนี้นะครับเฟี้ยวดีนะครับผมของที่แถมมานะเพื่อนๆนะมีทั้งหมดหนึ่งฐานนะครับแล้วก็จะมีด้านหลังด้วยนะมันเหมือนมันเหมือนมีแพ็คด้านหลังเนี่ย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 ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยตรงนี้จะมีมือนะครับนี่โอ้ยมือสอง สี่ หก แปดนะครับมีมือแปดนี่ตัวนี้มือมือเยอะจังเฮ้ยนะครับทุกทีไม่เคยมีมือเยอะขนาดนี้นะนะครับมีมือตั้งแปดข้างนะครับสี่คู่แล้วก็มีปากนะครับแถมมาให้ทั้งสองแบบนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นเหมือนกับเป็นอะไรอะเนี่ยนะครับเหมือนกับเป็นที่ล็อกถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นที่ล็อกอ่าล็อกหอกไว้เนาะนะครับผมแล้วก็มีนะครับมีหอกนะครับหอกแบบที่แบบเอามาประกบกันแล้วก็มีกระเป๋านะครับผมแล้วก็เป็นไอ้ส่วนอ่าไอ้ส่วนส่วนมากกงจักรนี่เขาจะ เขาจะแบบติดมาเลยนะแต่ครั้งนี้เขาถอดมานะนะครับแล้วก็เนี่ยเพียบเลยเนี่ยมีหอกแบบแบบแบบว่าหุบไว้แล้วก็มีแบบทีเด็ดเลยครับไอโล่ไอโล่ที่อยู่ตรง แขนนะครับเออเอาเรื่องว่ะแจ๋ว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 เอ๊ะเพื่อนๆมันมีอันนี้มาให้ไหมอ่ะมีปะวะอ๋อนี่มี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 ผมนึกว่าไม่มีนี้มาให้ซะละนะครับไอ้ที่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับผมเฮ้ยโอเคเลยโอ้ยสวยว่ะ ยิ่งโดนแสงแบบนี้ยิ่งโคตรยิ่งโคตรสวยเลยอือหืออยากเล่นซะแล้วอ่ะอุ้ยหน้ากากโคตรงามอ่ะหน้ากากสวยมากเพื่อนไอ้ตัวมีความมันย่องย่องนะครับเนี่ยเออแจ๋วแจ๋วแจ๋วเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวครูมนต้องขออนุญาตไปแกะไอ้พวกนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้นะครับแกะหน้ากล้องได้เสียวเหลือเกินกลัวเดี๋ยวไปเฉือนโดนตัวนะครับเพราะว่ามันเป็นลวดค่อนข้างจะแข็งใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่เอ้ยลืมบอกโอ้โหนี่นี่มันมีในส่วนที่เป็นนี่ด้วยนะไอ้ที่เป็นกงจักรอันนี้ทีเด็ดในเรื่องเลยนะหือ signature ของตัวนี้เลยนะครับโอเคเพื่อนเดี๋ยวครูมนขออนุญาตไปแกะสักแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาครับมาแล้วครับเพื่อนเพื่อน โอ้โหเพื่อนเพื่อน แม่โว้ยเพื่อนๆดูสิเพื่อนๆดูความเท่ของเฮียแกนะครับโอ้โหย อือหือนี่โคตรเท่เลยว่ะ ไอ้ยา ชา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  เฮ้ยเพื่อนเท่เท่มากๆครับผมเพื่อนๆอือหือเฮ้ยสวยสวยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเราเอามาแอคท่าแค่ท่าเดียวเนี่ยแค่นี้มันก็เท่แบบขี้แต่ขี้แต่แล้วนะเพื่อนๆนะอือหือนี่อันนี้คือผมแบบติดอาวุธแกแบบ เต็มที่เลยนะนะครับผมเพียงแค่ว่ามันยังไม่มีโล่ไอ้ที่ว่าเป็น signature ของแกเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะครับเฮ้ยตัวนี้แบบเป็นอะไรที่แบบว่าเออแปลกตาดีเนาะกับ Predator ลักษณะแบบนี้แล้วก็ มีลูกเล่นที่แปลกๆดีสำหรับงาน NECA ตัวนี้นะเพื่อนๆนะอ่ะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดู detail กันเลยนะครับผมมาเพื่อนๆนะครับในภาครวมเพื่อนๆนะครับสวยงามมากเห็นไหมครับผมตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยสวยเลยนะครับเท่มากนะครับผม การลงสีก็ก็ NECA เนาะนะครับผมการลงสีมันก็มีมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งแย่ในบางจุดนะครับเพราะมันก็เป็นรูปแบบของงาน NECA นะว่า NECA เนี่ยงานเป็นงานฝรั่งนะเพื่อนๆเนาะรูปแบบงานเขาจะเป็นงานแบบ toy ๆเลยนะนะครับเอาไว้แบบเล่นจริงๆเลยนะครับผมก็สำหรับตัวนี้โอ้โหคุณมนเอามาวางกับไดโอเล็กๆนะครับเพื่อให้มันเข้ากับบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะเพื่อนๆนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะฮะขออนุญาตนะครับคุณมนขออนุญาตเก็บไดโอก่อนเนาะนะครับมัน
เกะกะจอนะครับขออนุญาตสักครู่นะเพื่อนๆนะ
โอเคมาแล้วนะครับผมอ่ะขออนุญาตเอาน้องยืนเท่ๆยืนธรรมดาแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะยืนได้หรือเปล่าเพราะเมื่อกี้ที่มวลจัดท่าเนี่ยเพื่อนนะครับขาเหมือนมันจะยืนไม่ค่อยได้นะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหมเนี่ยเนี่ยขา ประเดิมเลยนะครับขาเหมือนยืนไม่ค่อยได้นะครับผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับต้องบิดดีๆนะครับจัดองศาจัดท่ากันดีๆนะครับนี่เลยเอ้ยแม่โว้ยโคตรเท่ว่าจะประคุณล้วนๆนะครับผมก็นะครับผมเนี่ยเพื่อนๆนะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกหูแปลกตาดีสำหรับ Predator สำหรับคุมมวลนะนะครับมันเป็น Predator ที่แบบว่าเป็นตัวโล้นๆเลยเนาะนะครับมันจะเป็น feel คล้ายๆเหมือนไอ้เจ้า Predator ไอ้ตัวที่อยู่ใน Predator ที่เป็น The Predator ปะ The Predator ดินะครับที่มันเป็นไอ้ตัวที่มันมาล่า Predator ด้วยกันนะครับจะมีความเป็น feel แบบ โล้นๆหน่อยนะครับเนี่ยดูเผินๆเนี่ยนึกก็เป็นชาวอินเดียแดงเนี่ยนะครับมันมีแบบเป็น feel แบบคล้ายๆชนแบบคนป่านะเพื่อนๆเนาะนะครับผมก็เข้ากับธีมหนังแหละนะครับผมนะครับนี่ เท่ๆนี่เพื่อนๆนะครับสิ่งที่ควรประทับใจอันดับแรกเลยสำหรับตัวนี้เลยนะก็คือหน้ากากเพื่อนๆนะครับหน้ากาก Predator ตัวนี้คือเฮียแกหล่อมากก็ทำหน้ากากออกมาได้ดีดีมากเพื่อนๆนะ detail นี่คือเขาเก็บมากิ๊กมากนะครับมันแบบเออ ไม่น่าเชื่อว่างาน NECA ครั้งนี้นะครับเขาทำออกมาได้แบบดีขนาดนี้สำหรับพวกหน้ากากนะ นะครับแล้วก็การลงทรงลงสีที่เป็นส่วนที่เป็นหน้ากากคือดีจัดเลยดีงามมากนะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าเออเซอร์ไพรส์มากสำหรับคมมวลนะครับผมเนี่ยนะครับแต่ตรงตัวนะเพื่อนๆนะตรงตัวเนี่ยนะครับ detail ตรงตัวเนี่ยนะครับตามลำตัวนะครับตามแขนตามขาเนี่ยเขาใส่ detail งานปั้น sculpture มาแบบดีมากเลยนะเพื่อนๆนะคือแบบมันมีแบบ รอยแบบมันเป็นผิวหนังอะผิวหนังของเจ้าตัวเนี้ยนะครับเนี่ยจะมีความเป็นแบบ ยุบยิบไปหมดเลยนะครับซึ่งแบบเฮ้ยบ้าบอ บ้าบอมากคือดีมากเลยนะครับแต่ ข้อเสียคือไอ้จุดด่างๆต่างๆที่ตามตัวที่เขาแต้มๆมาเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะโดดไปนิดนึงเนาะนะครับมันไม่มีการไล่เฉดไม่ซะหน่อยเลยนะครับสีตรงอ่าส่วนหน้าอกนี่เขาไล่มาได้สวยมากนะครับมันมีการไล่แบบน้ำตาลน้ำตาลมาให้ด้วยนะเป็นน้ำตาลเข้มนะครับแล้วก็ค่อยไล่เป็นจุดนะครับผมซึ่งแบบเออตรงนี้ดีนะครับผมเออเฮ้ยในภาครวมเท่มากเลยว่ะ ขอมองรอบๆหน่อยซิว่ามีตำหนิอะไรไหมนะครับว่างาน Predator ของ NECA เนี่ยชอบมีปัญหานะครับผม เออเฮ้ยไม่มีอะไรนะจากที่มองตรงนี้นะแต่แค่ว่าตรงขาเนี่ยยืนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ นะครับเอ้ยโอเคแจ๋วเลยนะครับโอ้โหสวยสวยไอ้ส่วนที่เป็นเอ่อเหมือนกับเป็นเนี่ยที่แถวๆเนี่ยนะครับที่เป็น เหมือนกับเป็นเกาะของเขาเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นยางๆนะเพื่อนๆนั่นเนี่ยเป็นยางๆนะครับยางนิ่มๆเนาะนะครับเนี่ยแล้วก็ลงสีออกมาได้ใช้ได้นะลงสีออกมาได้โอเคเลยนะครับโอเคเลยนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นเหมือนไอ้ คอมพิวเตอร์ตรงมือเขานะครับก็ลงสีออกมาได้แบบแจ๋วอยู่นะครับก็แต่สีมันจะออกแนวหม่นๆหน่อยเนาะนะครับจะเป็นแบบน้ำตาลก็เป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลอมแบบขาวๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาหงเอาหอกออกก่อนได้ไหมเสียวเหลือเกินวะ คือกลัวมันจะหลุดไม่ใช่หรอกกลัวจะหักด้วยไอเนี้ยมุงผมเสียบไม่ค่อยเข้าเพื่อนเป็นเหมือนผมไหมเนี่ยเนี่ย ไอตรงกงจักรตรงเนี้ยนะครับยัดไม่ค่อยเข้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้ไดนะครับผมกลัวเหมือนกันนะครับกลัวเดี๋ยวจะหักจะอะไรนะครับหอกสวยงามเพื่อนๆดูดิคือผม present หอกเลยแล้วกันไอหอกไออันนี้มันเป็นแบบเท่มากด้วยในหนังเนาะนะครับมีการแบบ ดึงออกมาได้ด้วยนะนะครับผมเออไอตรงหอกนี่ก็เฟี้ยวนะครับผมแล้วก็ที่เด็ดสุดเลยสำหรับตัวนี้เพื่อนๆมันทำให้อะไรที่ผมแบบเซอร์ไพรส์มากนะครับก็คือมันมีเรื่องของแม่เหล็กเว้ยเนี่ยนะครับมันมีการฝังแม่เหล็กที่หลังหรือที่ไอตรงเนี้ยดูนะ จึ๊บ เออแล้วมันก็ไม่หลุดด้วยนะเนี่ยเห็นปะ เออแปลกดีนะครับเออนานๆจะมีแบบวัสดุพิเศษแบบนี้เข้ามาผมมองว่าให้เป็นเจ๋งมาก very good มากสำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะนะครับแล้วก็ detail ด้านหลังนี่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 โอ้โหตรงนี้เท่มากอ่าเหมือนเป็นตะข่ายตะข่ายโอ้ยตรงนี้เนาะไอ้ตรงนี้นะไอ้ลูกไอ้ลูกกลมๆเนี่ยในหนังเนี่ยผมชอบมันเลยนะที่แกยิงไปที่ที่ที่แกปล่อยไปแล้วมันเป็นเหมือนตะข่ายรัดรัดคนนะโอ้โหโคตรเท่นะครับแล้วก็อันนี้นะครับไอ้ส่วนที่เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรดีเพื่อนๆนะครับมันเป็นเหมือนตอนที่แกไปเหยียบโดนกับ ไอ้ไอ้ไอ้กับดักแล้วแกก็ใช้ไอ้ที่เหมือนกับเป็นคล้ายๆกับ สลักอะไรสักแล้วก็ดึงปักแล้วก็ไอ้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 สลักอันนั้นที่รัดขาแกมันก็พังเลยนะครับแต่อันนี้มันไม่ได้แถมมาให้ที่มันเป็นแบบยาวๆมาให้มันเป็นแบบเวอร์ชั่นม้วนมาให้เลยนะครับแล้วก็ไอ้พวกเนี่ยกระดูกนะครับกระดูกงูนะครับกระดูกงูแล้วก็ไอ้กระโหลกกระโหลกกระโหลกหัวงูนะครับไอ้ตอนต้นเรื่องแล้วก็เนี่ยแหละครับก็เป็นไอ้กระโหลกไอ้หมาป่าตัวนั้นนะเออเนี่ยเนี่ยนะครับเออเขาเก็บมาให้เราแบบ detail โอเคเลยนะครับ คืองาน Predator เนี่ยมันต้อง มันต้อง NECA เนาะนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันต้อง NECA ผมมองว่างาน NECA เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าทำแบบพวก Predator เนี่ยคือที่สุดแล้วนะครับงานปงงานปั้นอะไรพวกนี้นะผมมองให้เขาเก็บ detail ใช้ได้อยู่แต่แค่ว่าการลงสีได้บางอย่างเนี่ยอาจจะแบบ แหม น่าตีนะครับผมอืมนะครับแล้วก็ที่เด็ดสุดคือปืนเนี่ยผมผมชอบปืนมากเลยว่ะปืนบ้านี้ปืนเด็ไอ้ปืนที่มันยิง ไอ้ยิงอ่ะใช่ไหมที่ตามปกติมันจะเป็นปืนพลาสมาใช่ไหมแต่นี่มันกลายเป็นปืนแบบเนี้ยเป็นปืนแบบจับแบบเนี้ย <laughs> เป็นแล้วเป็นปืนชำอ่าเป็นปืนลูกดอกใช่ไหมเออก็กันก็เฟี้ยวดีไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับ Predator ตัวนี้นะเออก็ มีอะไรแปลกๆเล่นดีนะครับเออแล้วก็ไอ้ Predator ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆนะครับ มันจะเป็นแบบไงดีอะ มันหลังค่อมๆเนาะนะครับเนี่ยหลังมาจะค่อมๆหน่อยนึงนะเนี่ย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 คอเนี่ยนะครับผมต้องจัดให้มันอยู่อย่างเงี้ยนะครับทั้งนั้นมันไม่เท่เลยนะต้องจัดให้มันเป็นหลังค่อมๆนิดนึงนะเพราะว่าในหนังเนี่ยนะครับแกหลังค่อมมากเหมือนเป็นหน้าค่อมเลยนะนะครับผมอือหือเฟี้ยวเฟี้ยว โอ้ยิ่งหมุนยิ่งเท่ไม่รู้จะจะแบบชมยังไงแล้วมันสวยไปหมดนะครับผมเอาโอเคเพื่อนเดี๋ยวไปดูของที่แถมมาก็แถมให้เพียบนะขออนุญาตวางสักแป๊บหนึ่งเริ่มจากทีเด็ดเลยนี่เลยเพื่อนๆนะครับไอ้ที่มันเป็นส่วนที่เป็นนี่เห็นไหม เขาเรียกว่าอะไรนะโล่ปะนะครับโล่นะครับนี่โอ้โหในหนังนี่เท่โคตรนะครับนี่ภาษาแบบอือหืออย่างเฟี้ยวอ่ะนะครับผมแหมนักรบนักรบนักรบ <laughs> อืมโคตรเท่เลยนะครับสีมันจะเป็นตีมๆแบบเทาๆแบบทองแดงทองแดงนะฮะผมแล้วก็ไออันโล่ที่เป็นแบบว่ายังไม่ได้แบบกลางนะครับแล้วก็หอกนะครับหอกที่มันจะต้องเหน็บไว้ด้านหลังนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีไอ อ่ามันก็เป็นเนี่ยตะขอมาเกี่ยวตรงนี้ให้เราด้วยนะเนี่ยมันจะเหน็บไปตรงนี้ใช่ปะ นะครับเนี่ยมันจะเก็บจะเหน็บไปตรงนี้เพราะมันจะมีส่วนที่เป็นตะขอมาให้เราด้วยนะครับผม ของที่แถมมาก็ให้เพียบๆนะเพื่อนๆนะสำหรับตัวนี้เพื่อนๆก็น่าจะดูรีวิวกันมันยับแล้วนะครับผมของชาวต่างชาติก็เล่นกันจนเยอะแล้วก็เนี่ยคือปากนะครับเออเฮ้ยปาก ไองาน NECA เนี่ยผมเบื่ออย่างหนึ่งนะเวลาลงสีพวกนี้มันมีมันชอบปล่อยนะครับมันทำบางทีแบบมันดูเหมือนเป็น Predator แบบฟันหลออะนะครับ ลงมาดีๆหน่อยก็ไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันก็ลงมาดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมากแล้วนะสำหรับงาน NECA สมัยใหม่เนี่ยผมมองว่ามันโอเคขึ้นเยอะละไอ้แต่ตัวนี้มันแปลกเนาะทุกอย่างมันดูมันมันเลื่อมเลื่อมเยิ้มเยิ้มเลยเนาะไอ้ตามลำตัวตามเนี่ยมันกระทั่งปากอย่างนี้เพื่อนเพื่อนเห็นไหมมันสะท้อนกับแสงแล้วมันเล่นกับแสงนะครับมันเล่นกับแสงแล้วมันทำให้ดูเหมือนกับแบบมีแบบ มีความเยิ้มๆซึ่งตรงนี้ดีมากนะมันดีมากนี่ผมยังไม่ได้ทาน้ำยาฟุ้งฟิ้งเลยเนี่ยนะครับมันมีความเยิ้มๆในตรงนี้แบบผมชอบมากเลยว่ะ ปากตรงนี้ก็สีชมพูสีชมพูเลยนะเป็นชมพูแบบบานเย็นเลยอะ <laughs> นะครับชมพูบานเย็นออกม่วงด้วยซ้ำนะครับแหม อะไรจะสีหวานขนาดนั้นนะครับแล้วก็มีมือที่แถมมาให้เพียบๆนะครับ มือนี่คือโคตรเยอะนะครับเนี่ยเป็นมือที่แบบเพียบเลยนะครับเนี่ยมือที่แบบต่างวาระกันไปแล้วก็นี่ไอ้ตะขอที่บอกนะครับจะแถมมาตรงนี้เดี๋ยวค่อยแกะมาแล้วกันกลัวหายนะครับ <laughs> นะครับยังไม่อยากเล่นตรงหน้าแบบหน้ากล้องแบบนี้เสียวซะเหลือเกินนะครับผมเออโอเคนี่คือของที่แถมมาก็ให้เยอะแยะเลยนะ ก็สำหรับตัวนี้นะถ้าเอามาเทียบกับ Predator ตัวโปรดของผมก็คือตัวนี้ ดูซิว่าความสูงต่างไม่เห็นเขาบอกความสูงต่างกันเออว่าต่างกันจริงว่ะ เนี่ยครับถ้ามายืนคู่กับเอ่อ Elder นะครับ Elder นี่ตัวนี้เนี่ยตัวลูกรักผมเลยนะสำหรับ Predator นะครับตัวนี้ผมชอบมากนะครับนี่ปืนของ Elder ตัวนี้นะครับผมในตัวนี้ไม่มีนะทั้งทั้งมันมีความเชื่อมโยงกันแท้ๆเนาะแต่เขาไม่ได้แถมมาให้นะฮะนะครับเนี่ยมันมีความสูงกับ Predator ในตัวทั่วทั่วไปเยอะพอสมควรนะครับนี่ขนาดมัน อ่าคอมันอันนี้นะเนี่ยผมงอคอมันแล้วนะนะครับยังสูงกว่าเลยแล้วถ้ามันยืดคอตรงๆเนี่ยน่าจะสูงกว่านี้เยอะมากนะครับเออสำหรับตัวนี้มันมีความแตกต่างจากชาวบ้านเขาพอสมควรกับงานรุ่นรุ่นเดียวกันอ่ะนะนะครับผมเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยยืนคู่กันนี่โอ้โหเฟี้ยวเลยว่ะแหม อือเท่โคตรเท่เลยแจ๋ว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 เออเนี่ยเห็นพี่ๆเพื่อนๆเขาอวดกันเต็มเฟซหมดไงผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับกว่ามันจะเดินทางมาผมมันนานซะเหลือเกินนะครับผมเลยแบบอืมเล่นๆช้ากับเขาหน่อยนะครับพอได้จับสัมผัสรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันเท่จริงว่ะเท่เท่เฟี้ยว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 แจ๋วเลยตัวนี้นะครับครูมวลได้ทำฐานไดโอนะครับมาเล่นกับเขาโดยเฉพาะเลยนี่นะครับผมนี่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 
ไอ้เจ้านะครับ
เห็นไหมเข้า feel ไหมเพื่อนๆ เจ๋งเลยนะครับเนี่ยเข้า feel นะครับเนี่ยเอามาตั้งตามหน้าโต๊ะคอมนะนะครับเอามาวางไว้ตรงไหนยังไงที่บ้านเราแบบบนตู้บนชั้นก็ได้แล้วก็เอาพวกกระลงกระโหลกมาเซตมาจัดเนี่ยนะครับเนี่ยผมว่ามันก็เฟี้ยวเงาะพอสมควรนะนะครับผมถากไดโออันนี้คุณมนทำขายเองนะเพื่อนๆนะครับในราคาที่มิตรภาพมากๆนะครับอันละสองร้อยกว่าบาทนะครับเป็นแบบวัสดุคือเป็นโฟมเนาะนะครับเป็นโฟมแล้วก็โรยหญ้าหลายสีอยู่นะครับแล้วก็มีเป็นอันนี้เป็นกิ่งไม้จริงนะนะครับเนี่ยอย่างนี้อันนี้ที่คุณมนเอามาวางขายเนี่ยนะครับอันละสองร้อยกว่าบาทนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยก็มีการโรยหญ้าโรยดินนะครับให้เทคจง texture ให้มันได้ feel เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆนะเอามาวางก็เลยอย่างนี้เห็นไหมจำเลยไหมครับจำโบ๊ะโต๊ะจีนพระรามเก้าโอ้ยใครยังไม่มีฐานไดโอมาทักมาหาครูมวลเลยนะครับเอามาเล่นกับน้อง Predator ตัวนี้จำว้าวเชื่อผมสำหรับตัวนี้นะครับก็ผมก็เชื่อว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สำหรับคนที่สาย Predator ผมก็น่าจะรอกันนะเฮ้ยหน้ากากมันถอดได้ปะวะ เห็นเขาบอกว่าถอดได้ใช่ปะ ถอดได้ปะอ๋อโอเคเนี่ยหน้ากากนะครับหน้ากากถอดมาแล้วนะครับหน้าก็จะอัปลักษณ์แบบนี้แหละนะครับ มันเป็น Predator ในเวอร์ชั่นที่เป็นเขาเรียกกันนะเป็นเหมือนกับเป็น สเก็ตแรกปะสเก็ตแรกๆของทางสแตนวินสตันเลยนะที่ sketch Predator ให้มันแบบเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับดีนะที่สมัยก่อนออกมาหนังแรกๆที่ไม่ออกเป็นหน้าตาแบบนี้ถ้างั้นผมคงไม่ชอบแน่เลยนะครับไอตัวนี้หน้าตาไม่โคตรอัปลักษณ์ที่สุดแล้วท่านได้มี Predator มานะนะครับผมแม่งโคตรคล้ายกล้วยเลย <laughs> นะครับผมอือเอ้ามันก็ใช้ได้นะลงสีหน้าตรงนี้เนี่ยดูจากนี้มันก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับแต่ว่าตาแม่งแบบ โอ้โหตามึงห่างมากมึงเป็นคนตาห่างมากเลยเนี่ยหัวตรงนี้ก็ลงสีได้ดีนะเพื่อนๆเนี่ยแถวๆนี้ก็ลงสีออกมาได้แบบใช้ได้พอสมควรอยู่นะครับเอ้ยตัวนี้ในภาครวมผมมองว่างาน NECA ครั้งนี้มีการพัฒนาเยอะนะทั้งลูกเล่นเรื่องของอะไรต่างๆแล้วก็การลงสีก็ดีขึ้นด้วยนะครับผมผมนะครับผมก็จะแบบผิวปิวสวายแต่มันก็ยังคงเป็นแบบปัดมัดจับๆแบบนี้เนาะแต่ก็พอที่จะเล่นแบบว่าเอามาจัดท่าจัดทางได้พอสมควรแล้วก็ไอ้ตรงหนอกเนี่ยเพื่อนๆนะครับมันจะมีในส่วนที่เป็นหนามด้วยนะเนี่ยขนเว้ยมีขนแข็งๆตรงนี้ด้วยเว้ย <laughs> เออก็ก็ก็เอาเอากับเขาสิเขาก็เก็บให้เรามาดีนะครับเก็บ detail มาให้เราได้แบบพอสมควรไอ้นี่ชอบหลุดผมขออนุญาตดึงออกผมกลัวมันหัก นะครับผมเสียวซะเหลือเกินขอเก็บก่อนกลัวว่ะเดี๋ยวหักขึ้นมาผมซวยเลยนะครับไม่อยากตามหาอะไรอีกนี่นะครับเอามาจัดท่าจัดทางนี่น่าจะมัน จุดขยับนะครับจุดขยับก็มาตรฐานของงาน NECA เพื่อนนะครับก็ขยับได้แบบ ปึกปักอะนะครับเพราะว่างานฝรั่งเนี่ยมันขยับได้แบบอือหือเนี่ยแน่นปักนะครับไม่ต้องกลัวนะครับจัดท่าได้แบบเต็มที่อะแล้วเล่นได้แบบไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักจะพังอะนะครับผมว่ามันแบบนะงานฝรั่งเนี่ยมันดีอย่างแข็งแรงโคตร <laughs> แข็งแรงดีนะครับผมนี่อือหือ เออเพื่อนๆผมถามอะไรหน่อยเดี๋ยวขอเป็นความรู้สำหรับท่านที่ผู้รู้เดี๋ยวผมไม่รู้นะนะครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตอนที่มันแบบว่าช็อตที่อยู่กลางเรื่องที่เป็นแบบไฮไลท์ของหนังที่แกสู้กับพวกนักล่า อ่าไอ้พวกไอ้ไอ้นั่นนะพวกนักล่าอะไรพวกนั้นที่เป็นคนอะนะครับที่เป็นพวกพี่หมีทั้งหลายที่มีหนวดเยอะๆนะครับที่แกเหมือนกับปกติแกจะกดตรงนี้แล้วมันจะต้องระเบิดตัวเองอะใช่ไหม แบบแต่ผมไม่เข้าใจว่าในหนังอะมันเป็นอะไรที่มันเป็นสามอันลอยขึ้นมาแล้วมันก็แบบตุ้มตุ้มตุ้มหายไปมันคืออะไรวะ ผมผมผมไม่ get อะใครรู้ช่วยบอกผมทีนะครับ <laughs> ข้อมูลคงบนน้อยซะด้วยนะครับแต่ว่ามันก็แบบเออก็เท่ดี ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ในตัวนี้เขาไม่ได้แถมมาแล้วก็ในตัวนี้ไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะมีตัว damage ตามมาแล้วแบบเพราะ NECA ชอบตัวทำตัวอะไรที่แบบว่า battle damage อะไรเงี้ยเพราะตัวเนี้ยมันยังไม่มีตอนที่แบบว่า ตัวที่แบบเลือดไหลเนี่ยนะมันจะทำมาแล้วเปล่าจะทำมานี่ก็บ้าบออีกอะนะครับแล้วก็ ไอ Predator ตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่โคตรอึดใช่ไหมในหนังภาคเนี้ยอึดโคตรนะครับทำอะไรแม่งก็ไม่เป็นไรทันทีนะครับผมมันโดนเยอะมากนะไอตัวนี้ผมไม่เคยเจอ Predator อะไรที่อึดขนาดนี้นะครับ โดนทั้งแบบกับดัก หมีอะไรพวกนี้ใช่ปะ กับดักหมีโดนโอ้โหโดนยิงด้วยมันโดนยิงบ่อยมากนะไอ้ Predator ตัวนี้โหอึดโคตรเลยนะครับไม่รู้มันจะถึกไปไหนนะครับแล้วก็ที่เด็ดสุดคือ แขนขาดก็ไม่เป็นไรนะครับตัดแขนตัวเองเล่นเฉยๆทั้งนั้นแหละนะครับแล้วก็โดนนางเอกยิงหัวโป้งจนแบบหน้ากากกระเด็นนะครับมันก็ยังไม่เป็นอะไรก็ยังคงจะเกี้ยวกาดโอ้โหไอ้ Predator ตัวนี้มันเฟี้ยวมากขออนุญาตปิดหน้ากากแล้วกันนะครับผมเกลียดหน้ามันมากเลยนะ ประหลาดเหลือเกินเออเนี่ยอย่างเงี้ยรอกันเยอะโอ้ย นะครับแล้วก็ไอ้หน้ากากเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยผมชอบมากนะการดีไซน์ตัวนี้แต่ว่าผมขอตินิดนึงสำหรับ Predator ตัวนี้นะครับจริงๆผมชอบ Predator มาก ทำไมวะไอ้ตัวนี้มันถึงไม่มีพวกแบบสร้อยๆอ่ะไอ้พวกสายรัดๆอ่ะผมอยากมันมีผ้าเนี่ยอย่างไอ้พวกอย่างเงี้ยเนี่ยผมอยากให้มันมีอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้แบบเนี้ย accessory พวกเนี้ยผมอยากให้มันมีอ่ะนะครับทำไมถึงไม่มีแต่ผมจะถอดของพวกนี้มาให้มันใส่เว้ย <laughs> ผมก็ลองดูว่าว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่าผมว่าจะลองถอดดูนะถอดจากของพวก Jungle Predator แล้วพวกไอ้ Elder อะไรเงี้ยมามาให้แกใส่บ้างเวลาถ่าย close up ดูซิว่ามันจะเข้าไหมนะครับเออเนี่ยผมผมติดตรงนี้นิดนึงว่าทำไมถึงไม่มีพวก สายรัดนู่นนี่นั่นให้เขาหน่อยมันความรู้สึกคือผมมันโล่งไปหน่อย โล่งไปนิดนึงนะครับผมเออเนี่ยติหน่อยนึงสำหรับตัวนี้ โอ้ยสวยว่ะเท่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 เออเอามาถ่าย close up ก็เชื่อว่าน่าจะสนุกน่าจะเมามันแน่นอนสำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะนะครับผม ก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยตรงข้อขาตรงเนี้ยมันจะชอบแบบมันเป็นยางเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นยางแล้วมันแบบ มันนั่นจะมีมัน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 ขยับได้ไม่เต็มที่อ่ะเนี่ยแล้วมันทำให้แบบบางทียืนไม่ค่อยได้แล้วเท้าก็เล็ก ตัวนี้เป็น Predator ที่ตัวเท้าเล็กนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องระวังด้วยนะครับเท้ามันเล็กแล้วก็ตรงมือเอ้ยไอตัวนี้ดีตรงที่ว่าข้อมือถอดง่ายเปลี่ยนมือง่ายนะครับถอดออกง่ายมากนะครับข้อมือดึงปึ๊ดออกเลยไอตัวนี้ดีชอบตรงนี้ข้อมือถอดง่ายดีนะครับผมชอบชอบชอบตรงนี้นะครับแล้วก็หลัง งุ้มออกมาได้พอสมควรมันนั่งได้วะผมอยากจับมันทำท่าแบบเป็นนั่งๆอะไรเงี้ยมันทำได้วะ มันต้องแบบย่องย่องอะไรเงี้ย Predator มันต้องแบบย่องย่องหน่อยขาตรงเนี้ยเพื่อนๆมันติดอ่ะ เนี่ยขาตรงนี้ผมมันงอแล้วมันติดแบบเนี่ยมันงอเห็นไหม มันงอลงมาเลยแบบว่าเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเงี้ยเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย ข้อเสียเลย นะครับมันเป็นยางๆอะเนาะงานในพวก ของ NECA McFarlane อะไรพวกนี้มันฝรั่งเขาแบบเป็นอย่างเงี้ยมันก็ งอตัวได้ประมาณนี้แหละวะ จริงๆผมจับผมอยากจับให้มันแบบงอตัวให้มากกว่านี้มันน่าจะเฟลกว่านี้สำหรับ Predator นะ เออแล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นเงินเงินตามลำตัวเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรวะเพื่อนๆมันน่าจะเป็นพวกแผลเป็นไหมหรือยังไงอ่ะหรือมันเป็นลายของตัวเขาเนี่ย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  มันช่างเด่นซะเหลือเกิน <laughs> เหมือนทำสีหก เนี่ยนะครับหรือมันเป็นแผลเป็นจากในเรื่องวะที่แบบว่าแกเอาแบบเอาเครื่องมานั่งรักษาตัวเองอะนะครับผมนี่อย่าง back packet นี่ต้องมีนะไม่มีไม่ได้เนี่ยแต่ก็ในภาครวมนะครับตัวละพันกว่าบาทตัวนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะครับก็สำหรับคนที่เป็นสาย Predator เหมือนผมก็น่าจะกรี๊ดกราดกันพอสมควรนะครับก็มาถึงไทยเราซักทีนะครับได้เล่นกันซักทีนะครับก็สำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะก็เอามาแบบเอามาอวดกันนะครับเอามาทำรีวิวในเวอร์ชั่นไทยนะก็ไม่รู้ก็ทำกันหรือยังนะครูมวลขอทำสักคนด้วยแล้วกันนะครับแต่ทำในเวอร์ชันของครูมวลนะนะครับอาจจะพูดวกไปวนมาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ก็ตามความรู้ที่ตัวเองรู้มานะครับก็ประมาณนี้ก็ตัวนี้นะครับประทับใจประทับใจเลยล่ะนะครับสวยมากนะครับโอเคเลยกับ งานราคาพันกว่าบาทแล้วก็ detail ดีขนาดนี้ผมชอบหน้ากากแม่งมากเลยหน้ากากแม่งดีชิบหายมันทำหน้ากากสวยจังวะนะครับประทับใจอะไรพวกนี้นะครับครูมวลก็เป็นซะอย่างเงี้ยนะครับผมอ้าวโอเคนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับผมเอามาอวดเพื่อนๆกันเอามาป้ายยาเกินเผื่อสำหรับใครที่นะครับยังไม่ได้มียังไม่ได้ก็ไปหากันมาซะเนอะนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าหาตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณได้ราคาดีนะครับดีกับผมแน่นอนนะครับเผื่อๆคุณได้ตัวละพันด้วยซ้ำนะนะครับผมได้มาตัวละพันสามผม ก็แบบมันยังใหม่อยู่แต่สำหรับสำหรับคนที่เริ่มปล่อยๆบางทีพี่ๆเพื่อนๆอาจจะแบบเล่นแล้วอาจจะแบบไม่ค่อยถูกจริตก็อาจจะอืมปล่อยขายไป ตัวละพันตัวละเก้าร้อยอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่สำหรับตัวนี้ครูมวลแบบ ชอบว่ะโดนใจอยู่พอสมควรโอเคเลยนะครับแต่ก็ติดตรงเนี้ยตรงขาเนี่ยยืนไม่ดีอ่ะหน้าตีจริงเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะเพื่อนๆนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็เอาตัวนี้มาอวดกันนะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์นะครับกด subscribe กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยากันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าจ้าสำหรับวันนี้ครูมวลไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย